สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็มาถึงบทที่ 5 กันแล้วนะครับ คือในบทคำยืมภาษาต่างประเทศในภาษาไทยนะครับ ก็ในบทนี้นะครับพี่ก็จะเอาแบบฝึกหัดเก่ามาให้น้องๆทำกัน โดยจะไม่ได้มีเนื้อหาอะไรมากนะครับ เพราะว่า ได้ข่าวว่าปีนี้เนี่ยจะมีการสอบแบบเน้นการวิเคราะห์นะครับ เพราะว่าเป็นการสอบออนไลน์ อาจจะไม่ต้องใช้ความจำอะไรมากนะครับพี่ก็เลยจะมาเอาข้อสอบเก่ามาให้น้องๆดูนะครับ เป็นแนวทางในการทำข้อสอบมากกว่านะครับ ข้อสอบของ แบบฝึกหัดที่อ้างอิงจากปีที่แล้วเนี่ยอาจารย์ก็จะให้มาเป็นประโยคนะครับ แล้วก็จะ ขีดเส้นใต้คำที่อาจารย์จะให้เราบอกนะครับ ว่าคำนั้นเนี่ยเป็นคำภาษาอะไร และให้เราระบุข้อสังเกตนะครับว่า เรารู้ได้ยังไงนะครับ ว่าคำนี้เนี่ยมาจากภาษานั้น และมันมีลักษณะที่เป็นภาษานั้นยังไงนะครับ ซึ่งวิธีการตอบก็จะมีอยู่2วิธีใหญ่ ๆ นะครับ คือ เราต้องบอกก่อนว่าคำนั้นเนี่ยมาจากภาษาอะไรนะครับ แล้วก็2คือเรารู้ได้ยังไง ซึ่งวิธีการเขียนข้อสังเกตเนี่ยคือเราต้องบอกคำเดิมที่ เป็นคำในภาษานั้นก่อนว่าอยู่ในรูปอะไรนะครับ คือคำเดิมคืออะไรนั่นเอง แล้วก็2คือ เราก็ต้องบอกว่าเมื่อมันแปลงมาเป็นภาษาไทยแล้วเนี่ยมันมี วิธีการแปลงคำยังไง ตัดอะไรออก หรือว่าเพิ่มอะไรเข้ามานะครับ แล้วก็ข้อ3เนี่ยก็คือ ความหมายของมันเปลี่ยนแปลงไปยังไงนะครับ ความหมายคงเดิม ความหมายแคบเข้า เป็นต้นนะครับ ซึ่งในแบบ ในชีตของอาจารย์ก็จะบอกไว้อย่างละเอียดแล้วนะครับ น้องก็ ไม่แน่ใจว่าปีนี้ก็อาจจะเปิดดูได้นะครับ เพราะว่าของปีที่แล้วของพี่จะเป็นการทำแบบฝึกหัด เป็นการบ้านนะครับ ก็เรามาลองทำไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าเนาะ โอเค ข้อแรกนะครับ คำว่า start คำว่า start แน่นอนมันมาจากภาษาอังกฤษนะครับ เราก็เขียนไปเลย เป็นคำยืมภาษาอังกฤษ ข้อสังเกตนะครับ เราก็แบ่งเป็น2ช่องให้มันเขียนได้ง่ายๆ โอเค ข้อสังเกตอย่างแรกคือเมื่อกี้ที่บอกไปนะครับว่า เราต้องบอกคำเดิมของมันก่อน นะครับ เราก็เขียนไปว่ามาจาก คำ ภาษาอังกฤษ คือ start นะครับ และ วิธีการแปลงคำมาเป็นภาษาไทยเนี่ยมันแปลงยังไง อันแรกเลยคือมันที่เห็นได้ง่ายๆนะครับ ก็คือมี การ ปรับเสียงนะครับ ให้เข้ากับระบบเสียงภาษาไทยคือเราเขียนไปก่อนว่า มีการ ปรับเสียง ให้เข้ากับ ระบบ เสียง ภาษาไทย คือ ตัว S นะครับ ก็เปลี่ยนมาเป็นสอเสือ ตัว T นะครับ ก็เปลี่ยนมาเป็นตอเต่า คือเราก็อธิบายไปตามรูปที่เราเห็นเลยนะครับ ตัว A ก็เปลี่ยนเป็นสระ R นะครับ แล้วก็ ตัว R เนี่ยก็เปลี่ยนมาเป็นรอเรือการัน ส่วนตัว T ก็เป็นตอเต่านะครับ ง่ายมาก แล้วเราก็จะเห็นว่า เวลามันแปลงมาแล้วเนี่ย มันจะมีการ ในภาษาไทยของเราก็จะมีการตัดเสียงใช่ไหมครับ คือเราไม่ได้ออก เป็นเสียง รอนะครับ เพราะว่าในภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะมีรอถูกไหม แต่ว่าในภาษาไทยแล้วเนี่ยเราจะไม่ออกเสียงนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอธิบายไปด้วยว่า ตัดเสียงนะครับ พยัญชนะท้าย ตำแหน่งที่1นะครับ ก็คือตัว R นั่นเอง ออก โดยใช้นะครับ เครื่องหมายอะไรครับ ทัณฑฆาตนั่นเองคือการัน คือตัวการัน แล้วเราก็อาจจะเขียนให้อาจารย์เห็นด้วยว่า ตรงไหนที่มันเป็นทัณฑฆาตนะครับ เราก็จะเขียน start กับ start ภาษาอังกฤษเราก็อาจจะไฮไลท์นะครับ ไฮไลท์ตรงนี้ ปึ๊บให้ชัดเจนไปเลย และเวลาเราอ่านภาษาไทยแล้วเนี่ย เราก็ ออกเสียงโดย คือเหมือนเราไม่ได้อ่านว่า start ถูกไหมครับ เพราะว่า ถ้าเราอ่านตามรูปคำแล้วก็ตามระบบเสียงภาษาไทยแล้วเนี่ยคำนี้ก็อาจจะว่า start แบบ เสียงสามัญปกติธรรมดานะครับ แต่ว่า เวลาเราอ่านเราก็จะอ่านตามเสียงภาษาอังกฤษถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องบอกด้วยว่า ไม่มีเสียงวรรณยุกต์นะครับ คือไม่ได้ใช้เสียงวรรณยุกต์ในภาษาไทยนะครับ อ่านตาม ทำนองเสียง และ นะครับ เวลาเรายืมคำภาษาอังกฤษมาใช้แล้วเนี่ย อย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วภาษาอังกฤษมันจะมี กาลนะครับ คือคำกริยาภาษาอังกฤษมันก็จะเปลี่ยนไปตามกาลอะไรอย่างนี้ครับ แต่ว่าพอเราเอามาใช้ในภาษาไทยแล้วเนี่ย คำที่เรายืมมาเนี่ยก็จะยังคงรูปเป็นกาลเดิมหรือว่ากาลปัจจุบันอยู่ตลอด เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เราก็ต้องเขียนไปด้วยว่า เป็นคำกริยานะครับ เป็นกาล ปัจจุบัน ถูกไหมครับ เพราะว่า start คือ start คำนี้เนี่ยมันก็มาจากคำว่า start ที่เป็น verb ช่องหนึ่งที่มันเป็น ไม่ได้ผันอะไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการตอบ อย่างละเอียดในข้อสอบของอาจารย์นะครับ โอเค คราวนี้เราลองมาดูข้อ2กันนะครับ คำว่าปัจจุบันนะครับ ก่อนอื่นเราก็อาจจะสังเกตได้ด้วยตาเนาะว่าคำนี้มันเป็นภาษาอะไรถูกไหมครับ ก็หลายคนก็น่าจะรู้นะครับว่ามันมาจากภาษา บาลี เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันมี พยัญชนะซ้ำกันแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นข้อสังเกตที่ หลายๆคนจำ แล้วก็แต่ว่าเวลาตอบเนี่ยเราก็ ตอบให้ละเอียดนะครับ อย่าตอบแค่อย่างเดียว เปลี่ยนสีดีกว่า โอเค เมื่อกี้ที่อย่างที่บอกนะครับ ข้อสังเกตแรกที่เราเห็นได้ชัดเลยคืออะไรครับ คือ มีการใช้พยัญชนะเหมือนกันนะครับ เหมือนกัน ซ้อนกัน และยังไงครับ มีการคำภาษาบาลีจะมีอะไรครับที่เป็นลักษณะพิเศษ คือมีการใช้ หลัก ตัวสะกดตัวตามนะครับ คือตัวสะกดตัวตามนะครับ ต้องเป็นพยัญชนะวรรคเดียวกันถูกไหมครับ ที่จะเป็นคำในภาษาบาลี ซึ่งตัวจอก็แน่นอนอยู่แล้ว เป็นตัวเดียวกันก็ต้องมาจากวรรคเดียวกันนะครับ แล้วก็เขียนอธิบายไปว่า ตัวสะกด ตัวตาม เป็น พยัญชนะ วรรคเดียวกันครับ เราก็อาจจะวงเล็บว่า วรรค ตาลุชะ หรือวรรคจะนะครับ โอเค คราวนี้พอเราบอกวิธีการสังเกตของเราไปแล้ว เราก็ต้องมาสเต็ปเดิมนะครับ เราก็ต้องบอกรูปคำที่อยู่ในภาษาบาลี มาจากคำว่า แล้วก็ อาจจะไปหาได้นะครับ ว่ารูปคำจริงๆของมันคือคำว่าอะไรเขียนยังไงนะครับ ปัจจุปัน โอเค คราวนี้เนี่ยจากที่เราบอกไปนะครับ มันก็จะดูค่อนข้างอาจจะดูละเอียดแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่า เราก็อาจจะบอกไปด้วยนะครับว่าที่เราคิดว่ามันเป็นภาษาบาลีเนี่ย คือ คำบาลีเนี่ยมันจะมีอีกภาษาหนึ่งใช่ไหมครับ ที่จะคล้ายๆกันคือสันสกฤตถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะตอบไปด้วยว่า มันต่างจากภาษาสันสกฤตยังไงนะครับ เพื่อให้อาจารย์แน่ใจว่าเรามั่นใจว่ามันคือภาษาบาลี มันมาจากภาษาบาลีจริงๆนะครับ เราก็จะบอกว่า ภาษาสันสกฤตเนี่ย ภาษาสันสกฤตนะครับ มีรอ ก็คือมีตัวรอเรือ แต่ว่าภาษาบาลีไม่มีนะครับ คือ เราก็บอกรูปคำที่มันเป็นภาษาสันสกฤต ดั้งเดิมไปนะครับ คือ ปรัชยุต ปัน อะไรสักอย่าง อันนี้พี่ก็ไปหามาเหมือนกันนะครับ โอเค ต่อมาครับ ประเพณีนะครับ โอเค คำนี้เนี่ยหลายคนก็อาจจะ รู้เหมือนกันนะครับว่า มาจากภาษาอะไรเนาะ คือสังเกตได้ยังไงครับ มีคำควบกล้ำนะครับ ถ้าอย่างง่ายเลยเนี่ย คำควบกล้ำคือมันจะมีในภาษาอะไรครับ ภาษาสันสกฤตถูกไหมครับ โอเค คราวนี้เราก็มาบอกข้อสังเกตกันนะครับ คำเดิมของมันนะครับ คือ คำยืมภาษาสันสกฤต มาจากแล้วเราก็ไปเอารูปคำเดิมของมันมานะครับ คือ ประเวณีนะครับ แล้วเราก็ต้องบอกต่อนะครับว่าพอเรายืมมาแล้วเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงยังไง ที่มันเปลี่ยนเลยก็คือ เมื่อยืมมาแล้วนะครับ เปลี่ยนนะครับ วอแหวนก็คือจากคำว่าเวนะครับ เป็นพอพาน เปลี่ยนอะไรอีกครับ อ๋อขอโทษครับ เมื่อกี้คือ ประเวณีนะครับ เปลี่ยนสระอีเป็น สระอีนะครับ อันนี้คือข้อสังเกตที่เราเห็นได้ ชัดเจนนะครับ ว่ามันเปลี่ยนยังไง คราวนี้เราก็ต้องมาบอก ข้อสังเกตที่เราเห็นจากภายนอกแล้วเราก็บอกได้เลยว่ามันคือภาษาอะไรนะครับ นั่นก็คือ นิยมใช้คำควบกล้ำนะครับ ไม่ใช่คำควบกล้ำอักษรควบกล้ำ คืออะไรครับ คือประ แล้วเราก็อาจจะบอกไปด้วยว่าในภาษาบาลีเนี่ย ไม่ใช้คำควบกล้ำนะครับ แล้วเราก็อาจจะบอกรูปภาษาบาลีไปด้วย คือ ปะเวนินะครับ โอเค แล้วก็อีกอันนึงที่จะพิเศษก็คือความหมายของมันนะครับ เราก็อาจจะ เห็นได้อย่างชัดเจนเนาะว่าพอเราเอามาใช้ในภาษาไทยแล้วเนี่ย คำว่าประเวณี จริงๆมันเป็นอีกความหมายหนึ่งแล้วก็คำว่าประเพณีก็เป็นอีกความหมายหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะบอกไปว่า ชื่อ ความหมาย เปลี่ยนไปจากเดิม ความหมายเปลี่ยน ไปจากเดิม คือ ในภาษาสันสกฤตที่ คำดั้งเดิมของมันเนี่ยมันจะแปลว่า เชื้อสายนะครับ ส่วนพอเราเอามายืมเป็นคำภาษาไทยแล้วเนี่ย มันก็จะแปลว่าสิ่งที่ ประพฤติปฏิบัติกันมาครับ สิ่งที่ประพฤติปฏิบัติ กันมา เนาะพวกประเพณีวัฒนธรรมอะไรอย่างนี้ โอเค ต่อมาครับ คำว่าบังคับนะครับ บังคับ มันมีคำว่าบังนะครับ มันคือภาษาเขมรนั่นเอง โอเค เราก็บอกรูปคำของมันนะครับ ว่ามันมาจากคำว่าอะไร คำยืมภาษาเขมร มาจาก อันนี้ก็คือจะเป็นรูปภาษาเขมรเนาะพี่อ่านไม่ออกเหมือนกันว่ามันต้องอ่านว่าอะไร แต่เราก็ไปหามานะครับ คราวนี้คำภาษาเขมรเนี่ยลักษณะของมันนะครับ คือยังไงครับที่เราสามารถบอกได้ มันไม่มีรูปวรรณยุกต์ถูกไหมครับ และมีการเติมอะไรครับ เพราะว่าบังคือ มีการเติมอุปสรรค นะครับ พวกบังบันบัมอะไรอย่างเงี้ยครับ โดย เป็นคำยืม ที่ แผงมาแล้วหรือเปล่าครับ แผงมาแล้วนะครับ เพราะว่าในรูปของ ภาษาเขมรเนี่ยมันก็เป็นคำว่าบังอยู่แล้วถูกไหมครับ ตรงเนี้ย เราก็เขียนไปเลยว่าเป็นคำยืมที่แผงมาแล้ว โอเค คือ บัง โอเค คราวนี้ในเรื่องของความหมายบ้างครับ ความหมายถ้าเราไปดูในภาษาเขมรจริงๆคำว่าบังคับเนี่ย มันจะแปลว่าสั่งการ โดยทั่วไปอะไรอย่างนี้ครับ แต่ว่าพอเราเอามาใช้ในภาษาไทยแล้วเนี่ย มันจะแปลไปในความหมายที่ค่อนข้างจะเป็นการ สั่งให้ทำด้วย สั่งให้ทำด้วยอำนาจอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นการขู่เข็นบังคับ ที่ไม่ใช่การสั่งแบบปกติทั่วไป เราก็อาจจะบอกไปว่าความหมายแคบเข้านะครับ คือเจาะจงกว่าคำเดิม คราวนี้น้องก็เขียนไปว่า เขมรเนี่ยมันแปลว่า อะไร แล้วก็คำไทยแปลว่าอะไร เขมรก็จะแปลว่าสั่งการครับ ส่วนคำไทยก็คือ สั่งให้ทำ ด้วยอำนาจนะครับ มันก็จะมีความหมายที่ค่อนข้าง จะแคบแล้วก็เจาะจงกว่าเดิมนะครับ โอเค ต่อมาครับแน่นอนว่าเป็นคำว่าเป็น แน่นอนว่าเป็นคำภาษาเขมรเหมือนกันนะครับ เพราะอะไร เพราะว่า คำเดิมของมันนะครับ คือ มาจาก ถนนที่สะกดด้วยลอลิงนะครับ แล้วก็เราก็บอกว่า เป็นคำเดี่ยว แผลงไม่ได้นะครับ คือมันไม่ได้ จะเติมบังบัมบันอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็สังเกตได้ว่าคำเดิมของมันแล้วเมื่อน้องไปหาในเน็ตหรือว่าไป search อะไรก็ตามแล้วเราเห็นคำเดิมของมัน มีลักษณะยังไงนะครับ เราก็ต้องมาเทียบกับภาษาไทยนะครับ เหมือนกับข้ออื่นๆว่า เวลามันมาเขียนในรูปของภาษาไทยแล้วเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงยังไง อันนี้คือเห็นได้ชัดเลยว่า พอเอามายืมในภาษาไทยนะครับ มันจะมีการเปลี่ยนจากลอลิงนะครับ มาเป็น นอหนู เราก็เขียนไปว่าตัวสะกดนะครับลอลิง แล้วก็ ไทย เปลี่ยนลอลิงเป็น นอหนูนะครับ และอีกข้อสังเกตหนึ่งของภาษาเขมรคือ มันจะมีพยัญชนะต้นซ้อนกัน2ตัวนะครับ ก็เขียนไปเลย โอเค ต่อไปครับ คำว่า สบายนะครับ ข้อนี้ สังเกตได้ง่ายๆเลยคือยังไงครับ เหมือนกับข้อเมื่อกี้เลยนะครับ เป็น เขมร ใช่ไหมครับ แต่ว่า ถ้าน้องไป search จริงๆแล้วเนี่ยคำว่าสบายนะครับ มันจะมีที่มาจากสองภาษาคือภาษาบาลีแล้วก็ภาษาเขมรนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าน้องไป เจออะไรแบบนี้เนี่ยน้องก็เขียนไปเลยนะครับว่ามาจากทั้งบาลีแล้วก็เขมรนะครับ แต่ว่าเวลาเราบอกแล้วเนี่ยเราก็ต้องบอกแยกนะครับว่า ในภาษาบาลีเป็นยังไงภาษาเขมรเป็นยังไงนะครับ เรามาที่ภาษาบาลีก่อนแล้วกัน คำยืมภาษาบาลีนะครับ คือรูปเดิมของมันในภาษาบาลีจะเป็นคำว่าสัปปายนะครับ สัปปายะนะครับ และข้อสังเกตของมันคืออะไรคือ สะกด ด้วย ปอปานะครับ ซึ่งอยู่ในวรรคอะไรครับ ตามด้วย ปอปาเหมือนกันนะครับ ซึ่งเป็น พยัญชนะ เหมือนกันนะครับซ้อนกัน แล้วในภาษาเขมรล่ะ ในเดี๋ยวความหมายก่อนนะครับความหมายในภาษาบาลี คือ ความหมายของคำนี้เนี่ยจะแคบเข้านะครับ แคบเข้าไม่พอแคบเข้าแล้วก็เปลี่ยนไปจากเดิมด้วย คือในภาษาบาลีนะครับ ในภาษาบาลีเนี่ยจะแปลว่า สิ่งที่เป็นที่สบาย ส่วน ในภาษาไทยนะครับจะแปลว่า พอดี คือสบายพอดีอะไรเงี้ย แล้วก็สำหรับในภาษาเขมรนะครับ เราก็เขียนไปเพิ่มว่าพบในภาษาเขมรด้วยเช่นกัน คือมาจากเราก็ไปหารูปศัพท์เดิมของมันนะครับ เราก็จะพบว่ามันมาจากคำว่าสบายแบบนี้ ซึ่ง มันก็มีลักษณะเหมือนกับภาษาบาลีเลยคือมีพยัญชนะนะครับ ซ้อนกัน2ตัว แล้วก็มีการ รวบคำให้สั้นลง นะครับ เมื่อแปลงมาเป็นภาษาไทย ก็จะตัดออกไปตัวนึงนะครับ ก็จะเหลือแค่คำว่าสบายอย่างเดียวนะครับ โอเค คราวนี้น้องก็ได้รู้วิธีการ บอกแบบละเอียดไปแล้วนะครับ ว่าเรามีข้อสังเกตยังไง และคำในภาษานั้นมีลักษณะยังไง พี่ก็จะให้น้องลองทำด้วยตัวเองนะครับ คือคำว่าเดินแล้วก็คำว่าตรง คือข้อ 7 แล้วก็ข้อ 8 ส่วนข้อ 9 เนี่ยจะเป็นการ อันนี้ก็จะมีในปีของพี่เหมือนกัน คือจะให้น้องเนี่ยเอาชื่อ ของน้องนะครับ มาวิเคราะห์ทั้งชื่อทั้งนามสกุลเลย มาวิเคราะห์แยกว่ามาจากภาษาอะไรนะครับ อาจจะมีทั้ง ภาษาบาลี สันสกฤต หรือ บางคนก็เป็นคำไทยแท้อะไรเงี้ย แล้วก็อาจจะบอกไปว่ามันมีลักษณะยังไง แล้วก็เอา ความรู้จากบทที่1คือเรื่องลักษณะของภาษาไทยมาใช้ได้นะครับ มาบอกว่า มีข้อสังเกตยังไงที่จะบอกว่าคำนี้เป็นคำภาษาไทยเป็นต้นนะครับ โดย เราก็อาจจะบอกแยกคำไปเลยนะครับ เหมือนของพี่คือสุพนัทอย่างเงี้ย เดชรักษานะครับ น้องก็แยกคำว่าสุภะกับคำว่านัทคำว่าเดชกับคำว่า รักษา อะไรเงี้ยนะครับ เราก็มาวิเคราะห์ทีละคำเลยว่ามีข้อสังเกตยังไงว่าคำแต่ละคำมาจากภาษาอะไรนะครับ โอเค แล้วก็พี่ก็จะแปะเฉลยข้อ 7 กับข้อ 8 ไว้ท้ายคลิปนะครับ ให้น้องๆพักวิดีโอไว้ แล้วก็ได้ลองทำด้วยตัวเองนะครับ แล้วเราก็มาลองเช็คดูว่าเราตอบ ตรงประเด็นมากน้อยแค่ไหน หรือว่าเราจะต้องเพิ่มส่วนไหนบ้างนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้พี่ก็ขอจบ การ แนะนำแนวข้อสอบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ